โอ้โห ไป โอเค อุ้ยกลับมาทุนนะครับผมท่านผู้ชมประมาณเท่าทุนก็พอใจแล้วนะท่านผู้ชมนะโอ้โหได้โล่อีกแล้ว
เฮ้ยคือแบบต้องบอก
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหแบบนี้ต้องซ้ำตรงที่เดิมนะครับผมโอ้โหถ้าผมสลับไปเมื่อกี้ไม่ได้นะเนี่ยโอเค สามร้อยฟันดาบหนึ่งเพื่อน
เกือบได้ลูก
สวยครับห้าตัวเจ๊ โอ้ยดีนะได้โอ้โห แต่ก็เทียบกับเล่นนานโอ้โหมาขวาน อุ้ยสวย โอเค สองร้อยห้าสิบ
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเคนะครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลงบ้านนาทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับเวลาอาถรรพ์อีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ยเออมาค่าแกนอุ้ยวันนี้เปิดประเดิมค่าแกนแบบเข้าเล่นเกมเมื่อไหร่ค่าแกนก็อยู่แสนเออต้นๆนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็แปลว่าตกลง <laughs> โอเคแปลว่าตกลงอีกแล้วเออมุกเดิมเล่นซ้ำนะครับผมไม่ฮาพาเพื่อนเครียดอีกเออโอเคไปกับสูตรคนดูนะครับผมผู้ชมวันนี้บอกเลยว่า ผมบวกมา เยอะนะครับผมใช่ไหมบวกมาเยอะ ที่แน่ๆคือแบบได้มงกุฎด้วยนะครับผมสวยนะครับผมเนาะสูตรคนดูแนะนำนะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาว่าทุน สามร้อยเจ็ดจุดห้า หาอะไรเนี่ยหามาน้อย หาเออหัวสิงโตนะครับผมสามหัวแม่โอ้โหเล่นลิ้นผมแล้วนะครับผมเนาะสามสิบยาวๆนะฮะมี big win หรือโบนัสให้ฟรีอ่าให้รีเกมแล้วทำแบบเดิมนะครับผมท่านผู้ชม ก็จัดไปนะครับผมท่านผู้ชมจัดไปมี big win ใช่ไหมหรือโบนัสอ๋อให้รีเกม โอเคไปหาสามหัวนะครับผมท่านผู้ชม ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ กดเองธรรมดาไปเลย โอ้สิงโตสองหัวอยู่นะครับผมหัวเดียวโอ้โห แล้วก็มีอีกสูตรนะครับผมเดี๋ยวถ้าสูตรนี้ไม่ผ่านนะ เดี๋ยวลองให้อีกสูตรหนึ่งนะครับผมเนาะคุณกูแกเหมือนกันได้แหละ เออจะบอกเลยว่าอีกสูตรนะครับผม สี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเย็ดเค สี่สิบห้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบ คือแบบเอาไปทิ้งเฉยๆนะผมไม่เป็นไรวันนี้เราเยอะอยู่แล้วเรามีเยอะอยู่แล้วนะผมทุนนะ เออ เราไม่เสียดายหรอกขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกนะครับผมท่านผู้ชม ถ้าใครหมั่นไส้ผมก็ <laughs> ขอให้ด้วยนะครับผมเนาะเออ ก็โม้อ่ะอืม ไปนะครับผม ได้ไม่ได้โม้ไว้ก่อนละ เจ็ดจุดห้า ผมจะมีสิงโตไหมไหมสักสามหัวเนาะ โอ้ถ้าเอาจริงโอเคสามหัวแล้วเห็นไหมหนึ่งสองสามนะครับผมท่านผู้ชมสวยไป สิงโตสามหัวนักใช่ไหมไปสามสิบ ไปอีกสามสิบ ไปอีกสามสิบ โอ้ โอเค สามรอบว่ะแม่งไม่เข้าไปลองเทอร์โบไปท่านผู้ชม โอ้โหสูตรคนดูนะสูตรคนดูอีกแล้วนะผมเล่นสูตรตัวเองแม่งได้เล่นสูตรคนดูแม่งไม่ได้เป็นอะไรกันครับเนี่ยวันนี้ ไปนะครับผม มันเริ่มไม่ใช่แล้ว โอเคไป ไปอีกไป สามสิบโอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะท่านผู้ชมนะโอ้โหแล้วก็ดูด ดูดไวด้วยโอ้โหไปอีกรอบเดียวโอ้โหเรียบร้อย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเพื่ออะไรกันครับเนี่ยโอเค ไปในสูตรที่สองนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยห้าสิบโอ้โห โอเคนะครับผมมาในรอบที่สองนะผมไม่ได้แบบอะไรนะท่านผู้ชมนะผมไม่ได้อะไรนะคือแบบคือผมเล่นส่วนตัวของผมเองนะผมของผมเองสเต็ปผมเองนะมันได้ แต่พอทำไมมาเล่นสูตรคนดูมันไม่ได้ทุกครั้งเลยวะเออเอานี้คือแบบไม่ใช่ว่าสูตรคนดูแบบเล่นพอเล่นไปไม่ดีนะครับผมเออผมก็ไม่รู้นะดีไม่ดีนะเออ ไปนะครับผมเวลาหรือเปล่าเวลาอาถรรพ์นะครับผม ไปอ่าคอมเมนต์เข้ามาว่านะผมสูตรที่สองนะฮะ อ่าทุนสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบยาวๆผมต้องได้ทุนแน่นอนสูตรนี้ฮ่าฮ่าโคตรมั่นใจเออก็ขอให้ได้แล้วกันนะผมโอ้เม้นมาหนึ่งสัปดาห์แล้วเหรอ <laughs> ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยเออเอาจริง เห็นอ่าเม้นวันนี้นะผมหนึ่งวันที่ผ่านมาสูตรเมื่อกี้นะครับผม จัดไปนะครับผมท่านผู้ชม สี่ร้อยห้าสิบไม่มี limit ชีวิตกันร้อยเหมือนเราเคยเล่นเลยหรือเปล่าวะเออ อ่ะเป็นแบบ auto ดีไหม กดเองธรรมดาไม่รอดว่ะ เกไปร้อยห้าสิบไป auto สิบครั้งนะครับผม กดเองธรรมดาเมื่อกี้ไม่รอดนะครับผมผู้ชม อะไรกันครับเนี่ย ร้อยห้าสิบของผมนะครับผมเล่นอ่า เคยเคยเล่นอยู่นะครับผมเนาะ อาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์ก่อนนะครับผมไม่เข้า ขนาดทุนพันนะยังไม่เข้าเลยเออ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบไม่แน่นะครับผมไม่แน่ ถ้าได้อาจจะพอเลยนะผมท่านผู้ชม โอเค นับรวมโอ้โห มันยากนะท่านผู้ชมโอ้โหมันเป็นแบบมันเป็นไปไม่ได้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมมันมีโอกาสแค่สามครั้งเองกดนะครับผมท่านผู้ชมนะ โอเคไปเจ็ดสิบห้าไหนๆก็ไหนๆละมา เออนั่นไง เอาให้สุดนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ผมเล่นอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห โดนยับเลยเย็ดแค่ คือผมตั้งใจมาเล่นอะไรกันอยู่วะเนี่ย <laughs> โอเค ไป ไปให้หยุด เอ่อ ไปให้หยุด ไปให้สุดนะครับผม หกนาที เดี๋ยวกลับไปเล่นสูตรแรกอีกรอบหนึ่งนะครับผม จัดไปสามรอบเลยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห เข้าไม่เข้าหรอวะ มา เรียบร้อย ไป ไปอีกสูตรหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผม รอบสุดท้ายรอบที่สามแล้วผม ถ้า อ่า อย่างที่ผมบอกนะ ผมเล่นรอบแรกไม่ผ่าน จะมาเล่นรอบสอง ถ้ารอบสองไม่ผ่านอีก จะมาเล่นรอบสามนะผม แล้วก็รอบสามนี่แหละ เป็นรอบที่ผมได้บ่อยที่สุดนะครับผม ไป รอบนี้ขอเป็นเทอร์โบนะครับผม เพราะ เจ็ดจุดห้า ผมมักจะใช้เทอร์โบนะครับผมเนาะ หาหัวสิงโตสามหัวนะท่านผู้ชมนะ โอเค วนมาสูตรแรกนะครับผมเนาะ เออ สูตรสองไม่ไหวจริง โอเค สามสิบเจ็ด โอ้ย ได้โล่มา โอ้ย สิงโตมีแค่สองหัววะ เกือบได้ไปแล้ว มีหัวเดียว เอ้า ไม่มีสักหัว เอ้า มีหัวเดียว เอ้า อุ้ย โอเคครับผม สวยปะ ระหว่างที่หาหัวสิงโตนะผมก็หวังว่ามันจะมา อื้อหือ มาแค่สองหัววะ อืม ไป หัวเดียว ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ ใครที่มีสูตรอะไรอยากให้แอดเล่นนะ คอมเมนต์บอกมาด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจัดให้นะฮะ ไม่เคยขัดนะครับผม ก็บอกแล้วไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะฮะ เออ แปดนาทีไม่ดีขึ้นเลยนะผมตอนนี้ <laughs> แปดนาทีไม่ดีขึ้นเลยนะครับผมท่านผู้ชม ไป เอา เอา สิงโตสามหัว โอเคสวย ไปถึงเวลาทองของเราแล้ว จะเวลาทองหรือว่าจะเวลาอะไรไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้นะผมเอาจริง ไป รอบสามก็ขอมาดีเหอะนะ อยากแจกคนดูไม่ได้แจกนานแล้วนะผม หืม ไป ไป โอ้โห ไป โอ้โห ไป โอเค อุ้ย กลับมาทุนนะครับผมท่านผู้ชม เฮ้ย คือแบบต้องบอกว่าไม่ใช่ทุนมากกว่านะผม ถ้าทุนของเราจริงๆนะผม สามรอบรวมกันนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บวกไปอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บวกสามร้อย โอ้โห พันกับห้าสิบ โอ้โห ทุนเราจะประมาณนั้นเลยนะครับผมท่านผู้ชม ไป อุ้ย มีฟุกลุ้นต่อนะครับผมไป ได้โล่อีกห้าตัว โอ้โห เทียบเท่าตอนนี้นะครับผม ผมได้โล่มา สามแถวแล้วผม สามแถวแล้วนะท่านผู้ชมนะ โอเคเลยแหละ เอาว่ะ โอ้โห เกือบได้โล่อีกดูดิ เยสเค ห้าตัวไป เออ ไม่แน่ไม่นอนเลยเฮ้ย ถึงพันได้ไหม จะได้ก็ได้รอบสามนี่แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไป ไป เอาหน้าเขาหลังนะบอกท่านผู้ชมนะครับผม บอกวิธีการกดมาด้วยนะครับผม กดแบบไหนจะดีนะผม <laughs> คืนนี้ผมก็กดไปแบบสไตล์ของผมนะผมเนาะ ก็พยายามให้มันได้นะท่านผู้ชมนะ อีกห้าตัวไปโล่นะครับผม มาดีอยู่ อืม ไปต่อแล้วผมเนาะ อุ้ยขวานแม่เมยไป ไป ไม่ได้ ไป ไม่ได้ไป โอ้ย เริ่มที่จะเกลือนะท่านผู้ชมนะ เป็นแบบออโต้ เอาเป็นแบบเทอร์โบดีไหม ไปเอาเทอร์โบออก ลองเองธรรมดาก่อนนะครับผมท่านผู้ชม อีกสี่ตัว โอ้โห เกือบห้า โอ้ย สูตรท่านผู้ชมคนดูนะฮะ รอบที่สามนะครับผม ดูดีกว่ารอบที่หนึ่งกับรอบที่สองนะท่านผู้ชมนะ ดูดีกว่ามาก ไอ้รอบนั้นไม่ไหว เออ เอาจริงเลยคือไม่ไหว ไป แกนอยู่ที่แสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าเออหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับผมท่านผู้ชม สามตัว โอ้โห แล้วก็ไปสามสิบอุ้ยเมื่อกี้บอกว่าถ้า big win ก็รีไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ผมก็ big win แล้วนี่ท่านผู้ชม อ้าวผมลืมทำตามสูตรเย็นเค เออเขาบอกว่านี่ไงมี big win หรือให้รีเกมแล้วทำแบบเดิมนะครับผม รีเกมฮะ รีเกมแล้วทำแบบเดิม โอเค งั้นรียังไม่สาย เอ้า ยังได้ต่ออีก เออ แต่ถ้ารีไปอาจจะไม่ได้ต่อแบบนี้นะ เออ นะครับผม แต่เราได้ big win มาแล้วไง โอเค เดี๋ยวเราทำตามแผนของเขาเลยนะครับผม โอ้ เล่นจนลืม พอได้ big win ไปแล้วเราต้องรีเกมนะครับผม โอเคฮะ เอายังไง ร้อยสี่สิบได้อยู่ โอ้ ไม่ต้องรีแล้วมั้งเนี่ย <laughs> รีเกมนะครับผม โอเค ก็ไปเจ็ดหาหัวสิงโตก่อนนะครับผม หาหัวสิงโตใหม่นะ ใช่ไหม รีแบบนี้ใช่ไหม โอเคไป กดเทอร์โบไปหาหัวสิงโตอีกสามหัวนะครับผม แล้วก็ไปสามสิบแบบเดิมนะครับผม ดูที่จะไหวไหม มีสองหัว อุ้ยมีสามหัวแล้ว โอเค จริงๆไม่ทำก็ได้นะแบบนี้ เออ โอเคป่ะ อ่ะลองเป็นแบบ ออโต้ไปดูแล้วกัน ท่านผู้ชม วิ่งเกือบห้าแถวสองลายเย็ดแค่โลแม่มึงเอ้ย มึงน่าจะลงแล้วนะ อุ้ย มาแค่สี่เองว่ะ มาสี่แม่มึงเอ้ย ไป ไม่รู้เกมนี้จะบวกไหม ที่แน่ๆเลยต้องเอาขึ้นเป็นพันนะครับผมท่านผู้ชมบอกเลยต้องขึ้นเป็นพันนะ ถึงจะเท่ากับทุนที่เราเอาเล่นมานะครับผม โอ้โห แต่ถ้าไม่เข้าไม่ถึงนะ ก็ไม่ได้แล้วผมเหมือนแบบเสียไปฟรีๆเลยนะฮะท่านผู้ชม สิบสามนาทีครึ่ง อ่ะ เค้นให้ถึงพัน โอเค ไป โอเค อุ้ย ในหัวนี่คิดละว่า โอ้โห ถ้าได้อีกสักห้าตัวนี่ไหม <laughs> เออ มงกุฎนะครับผม วันนี้ได้แล้วนะครับผม โคตรจะสุดขุดจะโซดเลย อะไรจะขนาดนั้นนะฮะท่านผู้ชมนะ อะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะ บอกเลย โอเค สามตัว ตัวจริง สูตรคนดูนะครับผม รอบนี้นะฮะ ได้ไม่ได้ยังไงก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะครับผม ใครมีสูตรอะไรดีๆจะแนะนำนะฮะ คอมเมนต์บอกมาด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมเนาะ เออ อยากให้แอดลองเล่นแบบไหนก่อนที่จะไปเล่นจริงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ เดี๋ยวเล่นให้ดูก่อนนะครับผม อุ้ย สี่ตัว ห้าตัวมาสวยครับผม ร้อยยี่สิบ โอ้ตอนนี้แม่งล็อกแบบ อ่า ประมาณเท่านี้แล้วว่ะ ใช่ไหม จะกำไรก็กำไรประมาณเท่านี้ จะลดก็ลดเท่านี้นะครับผม คงที่นะครับผม เขาเรียกว่าคงที่ แต่เล่นนานๆไปนี่น่าจะโดนดูดว่ะ <laughs> เออ เอาเราไปเทอร์โบนะครับผมเนาะ เราลองไปเทอร์โบไป auto สิบครั้งนะครับผม โอเค แกนอยู่ที่ โอ้โห หนึ่งแสนสองหมื่นแล้วนะผมเนาะ พอเล่นได้ พอเล่นได้แหละ โอเคครับผม โอ้ย มันคงที่จริงว่ะ เนี่ยจะกลับมาอีกห้าร้อยนะครับผมท่านผู้ชม ก็จะได้ประมาณห้าร้อยต้นๆนะครับผมเนาะ อุ้ย เกือบได้โล่ เมื่อกี้ได้ขวานไปอีกสี่ตัวใช่ไหม นี่ไงกลับมาห้าร้อยแล้ว สี่สิบ สวยครับผม ไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะครับผมดูปรากฏบันทึกเท่านั้นนะฮะ โอ้โห ไปออโต้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดู โอเค ดูสิว่าจะเป็นไปได้ไหม สิบห้านาทีหูหลังเกมโคตรนะครับผมตอนนี้สิบหกนาทีแล้วเอา หลังเกมจริงเลยว่ะท่านผู้ชม อุ้ยมาฟรีครับผม โอเคสงสัยเดี๋ยวได้รีนะผมรีลงไป bet เจ็ดเหมือนเดิมนะผมเขาบอกว่าถ้าได้ฟรีหรือเฮ้ยใช่ไหม ถ้าได้ฟรีปินเฮ้ยใช่ไหมไม่ใช่ดิอันนี้เป็นโบนัสกับ big win เออเข้าใจผิด <laughs> ขอโทษขอโทษขอโทษด้วยนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> เข้าใจผิดนะครับผม นักปราชญ์ย่อมพลาดพลั้งนะครับผมเออใช่ไหมเออคำคมอะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว อุ้ยมาร้อยสิบ มันมันดูเหมือนว่ามันแปลกๆลงนะท่านผู้ชมนะ ทำไมมันดูดซะขนาดนี้วะเนี่ย สิบเจ็ดนาทีนะครับผมท่านผู้ชม อุ้ยมาอีกห้าตัวร้อยเก้าสิบ อุ้ย มาว่ะ โหมันจะอยู่คงที่แล้วนะท่านผู้ชมนะอีกห้าตัวไป เออ อุ้ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าได้ว่ะออโต้ไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าได้ว่ะเฮ้ย หกร้อยขึ้นมาหกร้อย โหเล่นได้ไหมเล่นต่อได้ไหมเพื่อน ดีไหมรีไหม รีแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม ไป ปึ๊บโอ้โหเข้าโบนัส สวยครับ โอ้โหจริงๆสูตรคนดูผมให้แค่สิบนาทีนะผมวันนี้แม่งเล่นเข้ามาแบบโอ้โหเกือบยี่สิบนาทีแล้วเย็ดแค่ โอเคไปโบนัสโอ้โหเปิดประเดิมได้สามโล่ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย โอเคขอได้สักดาบสองดาบนะครับผม ประมาณเท่าทุนก็พอใจแล้วนะท่านผู้ชมนะโอ้โหได้โล่อีกแล้ว โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหแบบนี้ต้องซ้ำตรงที่เดิมนะครับผมโอ้โหถ้าผมสลับไปเมื่อกี้ไม่ได้นะเนี่ยโอเค สามร้อยฟันดาบหนึ่งเพื่อนสวยครับ ไปสลับโอ้ได้อีกดาบหนึ่งไหม โอ้หลบสวปแก๊ปเย็ดเพ่ ขอตรงกลางไปนะผมโอ้โหเป็นโล่ โอเคถือว่าเอ้าได้ยัง กลับมาทุนยังถ้ากลับมาทุนผมพอเลยนะผมเออไม่ไปต่อแล้ว อุ้ยกลับมาทุนเฉย ใช่ไหมท่านผู้ชมโอเคแถมกำไรมาอีกห้าสิบ <laughs> โอเคปัดเศษเล่นไปท่านผู้ชมเอ้ย โอ้กำไรมาอีกห้าสิบนะผมโอ้โหโคตรดีใจเลยเท่น้ำตาไหลเลยตอนนี้โอ้อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหไม่เก้าสิบเพื่อนโอ้โหเล่นต่อได้งานนี้ยาวๆ โอ้คอนเทนต์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าต้องมาแล้วแหละแบบนี้ คอนเทนต์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าต้องมาแล้วแหละแบบนี้นะครับผมโอเค อุ้ยปกติผมลองเล่นดูนะแม่งไม่ได้นะผมแต่วันนี้สูตรคนดูเล่นได้ว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ โหเกือบได้โล่อีกห้าตัวยัดเข้ โอ้ยดีนะได้โอ้โห แต่ก็เทียบกับเล่นนานโอ้โหมาขวาน โอ้ยสวย โอเค สองร้อยห้าสิบโอ้ตอนนี้กำไรมาสองร้อยห้าสิบนะเพื่อนนะ ไปต่อครับผม อุ้ยออโต้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเล่นได้ว่ะ เอาเรื่อง โอเคจะยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวพอเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม อุ้ยยังไม่ได้นะฮะยังไม่ได้ทุนนะครับผม <laughs> โอ้เล่นนานมากคุณผู้ชม จนปวดเมื่อยแล้วตอนนี้นะครับผม ไป ไปอุ้ยมาสวย ลงมาไหมโอเคลงมาอีกฟรีปินไหมรอบนี้โอ้ยสิโตนะครับผมเกือบ เกือบ ไป เคห้าสิบ โอเคอีกสี่ตัว ไม่มาอุ้ย มันยากมันเย็นเหลือเกินอุ้ยกำไรมาแบบ โอ้ ไม่พลาดเลยนะผมรอบนี้ ไปรีครับผม เอา ไป สามสิบ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ โอเค นี่โอเคกลับมาโอเคก็พอแล้วพันสามก็เอานะครับผมท่านผู้ชม รอดจนได้นะผมยี่สิบกว่านะครับผมเนาะยี่สิบกว่านาทีนะครับผมสุดท้ายก็กลับมาทุนแถมบวกได้อยู่นะครับผม โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้นะผมอาจจะยาวไปหน่อยนะก็รับชมเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานนะครับผมเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บจุ๊บ